นี่พาไปที่โรงเรียนวิชัยวิทยาครับคุณผู้ชมเป็นโรงเรียนเอกชนชื่อดังของจังหวัดเชียงใหม่ที่นี่เนี่ยเขาเปิดสอนแบบ English Program ก็คือหลักสูตรภาษาอังกฤษเต็มรูปแบบแห่งเดียวในภาคเหนือก็มีการออกมาตรการช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายผู้ปกครองหลังจากเผชิญสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยเขาบอกว่ารู้สึกเห็นใจผู้ปกครองที่ต้องดิ้นรนมีภาระต้องหางานหาเงินในภาวะที่ยากลำบากแบบนี้ก็เลยหารือกันในบรรดาคณะผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยนะครับแล้วก็ได้ข้อสรุปว่าค่าเทอมโรงเรียนยังเก็บตามปกตินะแต่ว่าคุณผู้ชมที่ส่งลูกเรียนโรงเรียนเอกชนเนี่ยจะทราบดีว่าจริงๆเนี่ยสัดส่วนของค่าเทอมมันก็ระดับหนึ่งแต่ไอ้ค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เรียกว่าค่าธรรมเนียมพิเศษค่ากิจกรรมค่าห้องสมุดค่าบำรุงนู่นนี่นั่นโอ้ยมันแพงอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ
ครับ
พอมาบวกเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันเป็นก้อนใหญ่เลยก็เลยออกมาเป็นมาตรการแบบนี้คือค่าเทอมเนี่ยเก็บปกตินะเนื่องจากว่าเงินส่วนหนึ่งต้องไปจ่ายค่าจ้างจ่ายเงินเดือนให้กับครูอาจารย์ทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะครับแล้วโรงเรียนเนี่ยยังคงจ่ายเงินเดือนตามปกติไม่มีการปรับลดแล้วก็ไม่เคยเลิกจ้างครูอาจารย์แม้แต่คนเดียวจุดนี้ผู้ปกครองท่านใดยังค้างอยู่โรงเรียนบอกว่าอ่ะช่วยเหลือด้วยการออกมาตรการให้ผ่อนชำระได้แต่สิ่งที่โรงเรียนแสดงความใจป้ำก็คือค่าธรรมเนียมพิเศษอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นค่ากิจกรรมค่าเรียนเสริมค่าบำรุงต่างๆจะคืนให้ครบเต็มจำนวนส่วนของค่าอาหารค่าบำรุงเครื่องปรับอากาศคืนให้เลย
อืม
90% มีผลตั้งแต่ภาคเรียนที่ 1 ที่มีการเปิดการเรียนไปแล้วด้วยครับ
การที่เราลดค่าธรรมเนียมต่างๆไปถึง 90% เนี่ยซึ่งมากกว่าโรงเรียนอื่นๆเนี่ย โรงเรียนเรา จะได้รับผลกระทบยังไงตามมาด้วยหรือเปล่าครับ
ในส่วนนี้โรงเรียนไม่ได้รับผลกระทบเนื่องจากว่าเป็นส่วนที่ให้บริการเด็กเพิ่มเติมจากการจัดการศึกษานะคะ อย่างเช่นค่าอาหารเด็กยังไม่ได้รับประทานอาหารที่โรงเรียนเพราะเขาอยู่ที่บ้าน ค่าเครื่องปรับอากาศเด็กไม่ได้มาเรียนที่นี่เราก็คืนให้หมดเลย ค่ากิจกรรมเด็กยังไม่ได้มาร่วมกิจกรรมเราคืนให้หมดเลยค่ะ
โอ้อะไรที่เคยเก็บแล้วช่วงที่เด็กต้องเรียนที่บ้านแล้วไม่ได้โรงเรียนไม่ได้จัดเนี่ยคืนให้หมดเลยบางส่วนเต็มจำนวนบางส่วนคืนให้
ค่ะ
90% นะฮะพอมีมาตรการแบบนี้ออกมาผู้ปกครองรู้สึกพอใจเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าเป็นการคืนเงินที่สูงมากอันนี้แทบจะสูงที่สุดแล้วนะตั้งแต่
ค่ะ
เออ
รายงานข่าวมาเนี่ยคืนถึง 90% สูงกว่าโรงเรียนอื่นๆด้วยผู้ปกครองเนี่ยยอมรับเลยบางคนบอกว่าที่บ้านมีลูก2คนส่งเรียนโรงเรียนเดียวกันแล้วพอคืน 90% แบบนี้แบ่งเบาไปได้แล้ว 20,000 กว่าบาท
โอ้โ
เอ
อ่ะ
ฮ
อ
เนี่ยเอาไปทำอะไรต่อได้อีกเยอะเลยผู้ปกครองก็ยกนิ้วให้สำหรับความใจป้ำของโรงเรียนวิชัยวิทยาครับ
ดีอะ อืม
สามารถเป็นโมเดลนำร่องให้กับโรงเรียนเอกชนที่พออยู่ได้แล้วก็ให้เป็นตัวอย่างกับอีกหลายๆโรงเรียนได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมคะดิฉันจะพาไปแอ่วเหนือกับเจ้า พาไปท่องเที่ยวชมเมืองหลังแห่งความตายเคยได้ยินไหมคะเขาสร้างมาเพื่อเตือนความรู้สึกและเตือนความเป็นมนุษย์ในการกระทำตัวที่อยู่บนโลกใบนี้ค่ะ
เจ้าลงมาแล้วหรือข้ารอพวกเจ้าอยู่ เจ้าจงฟังข้า เมื่อเข้ามาดูเมืองของข้าแล้ว อย่าดูเพื่อความสนุกสนาน เจ้าจงดูให้เกิดความคิด แล้วย้อนถามใจตัวเองว่า ได้ทำอะไรไว้บ้าง
คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะคะว่าไอ้จิตดีจะพาไปเที่ยวในนรกหรอเพราะยมทูตต้องอยู่ในนรกไม่ใช่ค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นสถานท่องเที่ยวเป็นเมืองนรกที่เขาสร้างจำลองอยู่ในชั้นใต้ดินอยู่ที่วัดสันตินิคมสันป่าสักอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะคะและเสียงห่อห่อห่อเมื่อสักครู่นี้เป็นยมทูตที่กล่าวคำทักทายนักท่องเที่ยวเวลาทางเข้าเยี่ยมชมเมืองนรกนะคะก็จะเป็นเสียงแบบนี้มันเหมือนเป็นเซ็นเซอร์คุณผู้ชมภายใน
อืม
อ๋อ
จะมีทั้งกระทะทองแดงจำลองมีหุ่นผีเปรตมีพูดผีปีศาจปูนปั้นจำลองคนที่ตายไปแล้วคนที่ทำผิดศีลจะถูกลงโทษตกนรกหมกไหม
ครับ
อืม
นี่ค่ะเพื่อที่จะเตือนความจำและตลอดทางนะคะคุณผู้ชมเหมือนเราไปชมเมืองนรกอ่ะ มีเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆให้ฟังอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะต้องการให้คนทำดีไม่ประพฤติชั่วสำหรับใครที่ไปเยี่ยมชมทางวัดเขามีข้อแม้ว่าต้องมีอายุ6 ขวบขึ้นไปนะคะคุณผู้ชมเด็กเล็กต่ำกว่า6
อืม
ขวบเข้าไม่ได้นะจ๊ะที่สำคัญต้องไม่เป็นคนขวัญอ่อนด้วยเพราะว่าอะไรรู้ไหมบางมุม ฟังเสียงสิ
อุ๊ยหลอน
หลอนไหม
เออ
เออ
ดึงสติใช่ไหมแบบเนี้ย
ต้องการดึงสติหลายๆคนที่ ประพฤติตัวอยู่ที่แบบผิดศีลนะคะ
อืม
เออ
ทำเสมือนเชียว
นี่ในวัดทำเสมือนเชียว อันนี้มุมไหนเนี่ยกระทะทองแดงหรือเปล่าผีเปรตผีเปรต
เออ
อ๋อ บางคนเป็น คุณผู้ชมดูนี่นะคะเป็นอีกหนึ่งไอเดียของวัดนี้เขาเลยส่วนด้านนอกอ่ะพาไปดูด้านนอกบ้างนะคะด้านนอกมีการออกแบบตัวอาคารสวยงามทันสมัยค่ะนี่เป็นภาพมุมสูงนะ
อ๋อสวย ครับ
อืม
หลากหลายสีสันมองให้เห็นได้ในระยะไกลสวยงามเลยทีเดียวแต่หารู้ไหมชั้นใต้ดินที่วัดแห่งนี้น่าสนใจเอาไว้เตือนสติได้นะคะบอกพิกัดสักนิดนึงเผื่อใครอยากจะเดินทางไปเยี่ยมชมที่นี่ในพื้นที่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางค่ะ
ครับ
เออ
ฉีดวัคซีน หยุดเชื้อเพื่อชาติ
Amarin Tiwi. Amarin Tiwi.